ให้คนขับรถตามไปส่งจนสุดทางที่จะไปได้ จนเห็นว่าเขาปลอดภัยดีแล้ว ค่อยกลับมา รับทราบครับ นายน้อย เมคาสั่งให้ลูกน้อง ขับรถตามไปส่งฟอย เพื่ออารักขาความปลอดภัยให้ถึงที่สุด ก่อนที่เขา อีธานและเฉิน จะก้าวเข้าไปในมังกรเพลิงพร้อมกัน ถือว่าเราไม่มีอะไรติดค้างกันแล้วนะ อินซี เมื่อกลับเข้ามาได้ เมคาก็ได้เล่าเรื่องทุกอย่างโดยละเอียดในระหว่างที่หายตัวไป ว่ามีกลุ่มคนร้าย ขับรถตามไล่ยิงเขากับอินซีไปจนสุดทาง ก่อนจะเข้าไปถึงเขตของแก๊งอินทรีเหล็ก พอไปถึงที่นั่นแล้วก็ไม่มีใคร กล้าตามเข้าไปอีกเลย น่าแปลกนะครับ ฉันเอ่ยขึ้นพร้อมกับกอดอกแน่น ก่อนจะยกมือข้างซ้ายขึ้นมาลูบคางไปมาอย่างใช้ความคิด ถึงเหตุผลที่คนเหล่านั้นไม่กล้าไล่ตามเข้าไปถึงแก๊งอินทรีเหล็ก ทั้งที่เป็นแค่แก๊งเล็กๆ โดยเฉพาะ ไม่น่าจะมีพิษสงอะไร น่าแปลกยังไงเหรอครับ เสกเอ่ยสวนขึ้นถามด้วยความแปลกใจ เฉินเป็นทั้งมือปืน และเป็นที่ปรึกษาของท่านเขา แห่งอัลฟา บวกกับที่เขาเป็นคนฉลาดมาก เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกเลย ที่เขาจะรอบรู้ทุกเรื่อง ไม่ว่าเรื่องใดๆ หรือใครจะเข้ามาในรูปแบบไหน ก็โดนสายตาของเขาจับได้ไล่ทันทุกครั้งไป นายมีความคิดยังไง ก็พูดมาเถอะเฉิน คืออย่างนี้นะครับ โดยปกติแล้วแก๊งเล็กๆที่มีอาณาเขต แค่ไม่กี่พันไร่ มีบ้านแค่ไม่กี่หลังคาเรือน ประชากรในปกครองก็เพียงแค่หยิบมือ ไม่มีส่วนไหนให้น่าเกรงขามเลยสักนิด มีเหตุผลอะไร ไล่ยิงมาตั้งไกล แต่พอไปถึงเขตแดนของอินทรีเหล็กแล้ว ก็ถึงกลับ ถอยกลับไปง่ายๆ แบบนี้ไม่เรียกว่าแปลกเหรอครับ